สูตรต่อไปนะครับเป็นสูตรปลาอกแกล้นะครับหรือปลาอกแรนะครับอบหม่าล่านะครับซึ่งสูตรนี้นะครับเป็นการพัฒนาสูตรโดยการที่นำปลานะครับเอาไปอบนะครับด้วยความร้อนหนึ่งร้อยห้าสิบองศานะครับไฟบนไฟล่างนะครับเวลายี่สิบนาทีนะครับแล้วต่อด้วยนะครับไฟความร้อนที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาอีกยี่สิบนาทีนะครับและนำไปอบเป็นรอบที่สามนะครับด้วยความร้อนสองร้อยองศานะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยจะทำให้ปลาเนี่ยแห้งแล้วก็กรอบนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาทำตัวซอสหม่าล่านะครับมาทาแล้วก็เคลือบแล้วนำไปอบอีกรอบหนึ่งนะครับ โดยส่วนผสมมีอะไรบ้างเรามาชมกันเลยครับโดยส่วนผสมของซอสหม่าล่านะครับมีส่วนผสมดังนี้นะครับตัวน้ำเปล่านะครับหรือน้ำสะอาดนะครับสองร้อยสี่สิบมิลลิลิตรนะครับ น้ำตาลทรายสองร้อยกรัม ผงหม่าล่านะครับสามสิบกรัมและเพิ่มความเผ็ดนะครับและรสชาติที่กลมกล่อมขึ้นนะครับถูกปากคนไทยด้วยพริกป่นนะครับจำนวนสิบหกกรัม แล้วเรามาลงมือทำซอสกันเลยดีกว่าครับเริ่มด้วยนะครับน้ำตาลทรายนะครับสองร้อยกรัมนะครับ น้ำเปล่านะครับสองร้อยสี่สิบมิลลิลิตรนะครับ เราตั้งไฟนะครับเพื่อให้ตัวน้ำตาล กับ น้ำนะครับ เป็น คาราเมลนะครับหรือว่าละลายเป็นลักษณะของน้ำเชื่อมเหนียวๆนะครับแล้วเราค่อยปรุงรสด้วยผงหม่าล่าและพริกป่นนะครับ เราจะเริ่มเห็นว่าตัวน้ำเชื่อมนะครับได้ที่เราจะเริ่มเห็นฟองเม็ดเล็กๆนะครับฟองอากาศเม็ดเล็กๆนะครับอยู่บริเวณน้ำเชื่อมเนี่ยเราก็จะเติมตัว ผง หม่าล่านะครับจำนวนสามสิบกรัมนะครับ เราก็จะเพิ่ม พริกป่นนะครับเพื่อทำให้ผงหม่าล่าเนี่ยนะครับมีรสชาติที่เผ็ดร้อนและว่ากลมกล่อมมากขึ้นนะครับ เราก็จะคนนะครับตัว ผงหม่าล่านะครับกับพริกป่นนะครับให้เข้ากันดีนะครับเพื่อจะ นำไปทำเป็นซอสนะครับสำหรับการเคลือบตัวปลาก่อนอบรอบสุดท้ายนะครับเราจะนำปลาที่อบนะครับไป ทาด้วยซอสหม่าล่าที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับซอสของเราก็พร้อมที่จะทาบนลงบนปลานะครับเพื่อเข้าสู่เตาอบรอบสุดท้ายนะครับเรามาลงมือ นำซอสหม่าล่านะครับทาบริเวณปลานะครับ เมื่อเราทาปลาด้วยซอสหม่าล่าทั้งสองด้านเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเข้าสู่เตาอบรอบสุดท้ายนะครับสิบนาทีด้วยความร้อนสองร้อยยี่สิบครับ เราจะเพิ่มความร้อนนะครับสิบนาทีครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับปลาที่ทาด้วยซอสและนำไปอบนะครับ เราก็จะเพิ่มอาจจะเพิ่มความหอมนะครับด้วยงาคั่วนะครับโรยลงบนปลานะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับปลาอกแลอบซอสหม่าล่าครับ